สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ที่เซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะ วันนี้เป็นวันแรกค่ะที่เราเริ่มจับรางวัลสำหรับผู้โชคดีนะคะ ที่ได้รับรางวัล ไอโฟน หก นะคะ สิบหก กิกจำนวน หนึ่ง รางวัลนะคะ โอกาสนี้เป็นโอกาสครบรอบ หนึ่ง ปีของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลนะคะ เพราะฉะนั้นเราจึงจัดรางวัลมอบแก่ผู้โชคดีทั้งหมดนะคะมีทั้งหมด สี่ รางวัลเป็น ไอโฟน หก เอ่อ ไอโฟน หก สิบหก กิก สาม รางวัลนะคะ แล้วก็เป็นเงินช้อปปิ้ง หนึ่งแสน บาทนะคะ หนึ่ง รางวัล ง่ายๆค่ะ เพียงคุณผู้ชมนะคะ เข้ามาช้อปปิ้งสินค้าในศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่นะคะ แล้วก็แสดงบัตร The One Card ที่จุดโปรโมชั่นนะคะ น้องก็จะ run ชื่อของคุณ ของของลูกค้าขึ้นมาให้เลย โดยที่ไม่ต้องกรอกคูปองอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ชื่อเหล่านี้ก็จะถูกนำมาจับรางวัลนะคะ ในการจับรางวัลเรามีการจับทั้งหมด สาม วันนะคะ วันนี้เป็นวันแรกคือวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคมนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมยังมีเวลาอยู่วันที่ ยี่สิบแปด ธันวา แล้วก็วันที่ สามสิบเอ็ด ธันวานะคะ ที่จะมีโอกาสมาช้อปปิ้งแล้วก็นำชื่อนะคะมาจับรางวัลดีๆกับเราแบบนี้ค่ะ ก็อย่าลืมนะคะ ปีใหม่นี้มาช้อปปิ้งที่ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่กันค่ะ
จำพี่ซีโร่ได้ไหมครับแหม วันนี้ผมไม่เป็นสีสีแล้วนะฮะ ต้องเดินจากกัน ไอ้ตัวฉันได้พิสูจน์ ให้เข้าใจ ว่าฉันนั้นรักเธอเท่าไร อย่าใจร้ายเกินไป นะเธอ
ให้คุณแจ็คกับเอฟอีกหนึ่งรอบค่ะ โอ้โห สนุกสนานมากๆเลยนะคะนะตอนนี้เดี๋ยวเรามาพูดคุยนะคะกับคุณแจ็คดีกว่านะคะก็ตอนนี้ก็ช่วงสิ้นปีแล้ว
Go gliding in a one-horse sleigh. Giddy up, jingle horse, pick up your feet. Jingle around the clock. A mix and a mingle and a jingling beat. That's the jingle bell, that's the jingle bell, that's the jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. Woo!
Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells swing and jingle bells ring. Snowing and blowing up bushels of fun. Now the jingle hop has begun. Jingle bell, jingle bell, jingle bell rock. A jingle bells chime in jingle bell time. Dancing and prancing in Jingle Bell Square. In the frosty air, what a bright time. It's the right time to rock the night away. Jingle bell time is a swell time.